สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านเดี่ยวสองหลังพร้อมกับที่ดินขนาดกว้างขวางนะคะ สามไร่แปดสิบตารางวาค่ะ เจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน สุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะ มีบ้านพักให้ถึงสองหลังค่ะ พร้อมกับที่ดินกว้างๆแบบนี้นะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงด้วยค่ะ น้ำไม่ท่วมนะคะ บรรยากาศดีๆ มีรั้วรอบนะคะ เป็นอาณาเขตที่ชัดเจนค่ะทุกท่าน น้ำไฟมีพร้อมค่ะ มีพื้นที่กว้างขวาง มีเพื่อนบ้านไม่เปล่าเปลี่ยว บรรยากาศดีเงียบสงบค่ะ ปากซอยขยายสี่เลนแล้วด้วยนะคะ ทำให้การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายยิ่งขึ้น แปลงนี้นะคะเข้าซอยไปแค่ สามร้อย เมตรค่ะทุกท่าน อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ ตัวบ้านสภาพสวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ ทั้งสองหลังนะคะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีโอนด้วยนะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน อยู่ใกล้ตลาดบ้านแซม อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้โรงพยาบาลป่าซาง อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้วัดพระพุทธบาทตากผ้า จังหวัดลำพูนค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ไม่ไกลจากจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจบ้านและที่ดินแปลงนี้ค่ะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ โทรคุยโดยตรงได้เลยค่ะ เจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ สองช่องทางสำหรับการติดต่อ สุดคุ้มนะคะ มีบ้านสองหลังพร้อมที่ดินอีก สามไร่แปดสิบ ตารางวา JK โนะนำเสนอกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ